ที่ตกอับถึงขั้นต้องมาขายลูกชิ้นทอดแล้วเหรอคะ พี่ไม่อายเหรอคะ จากประธานบริษัทมาเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดแบบเนี้ย พี่เลือกเอานะว่าจะเลิกขายลูกชิ้นทอดกระจอกกระจอกเนี่ยกับเลิกกับฉัน
พี่คงต้องเลิกกับตาแล้วล่ะ
ได้
เฮ้ยตา เฮ้ย นี่บริษัทเราขาดทุนมาต่อเนื่อง6 เดือนเลยเหรอ ทำไงดีวะเนี่ย ปล่อยไว้แบบนี้บริษัทไม่รอดแน่
ที่รักคะ เป็นอะไรทำไมหน้าเครียดเชียว
ตา ทำไมมาแล้วไม่โทรบอกพี่ก่อนนะ
ทำไมตาจะต้องโทรบอกด้วยนะคะ ตาเป็นแฟนนะไม่ใช่ลูกค้า ว่าแต่ที่รักเป็นอะไรคะทำไมหน้าเครียดเชียว
พี่เครียดเรื่องงานน่ะ บริษัทลูกชิ้นพี่ขาดทุนมาหลายเดือนแล้วอะ
อ๋อ ตาก็นึกว่าเรื่องอะไร เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองล่ะค่ะ ตาว่าเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่าไหมคะ มีกระเป๋าคอลเลคชันใหม่ออกด้วยอะ พี่ซื้อให้ตาหน่อยนะคะ
คงไม่ได้หรอกตา ช่วงนี้ พี่ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายอะ ไหนพี่จะต้องมีลูกน้องที่ดูแลอีก เรื่องช้อปปิ้งอะ งดไว้ก่อนเนาะ
ได้ไงอะคะ กระเป๋าใบละแค่ไม่กี่แสนเอง ซื้อให้ไม่ได้เหรอคะ
ตา ตอนนี้พี่กำลังแย่อยู่นะ อย่าเอาแต่ใจได้ไหม แค่พี่ต้องคิดว่าทำยังไงบริษัทถึงจะมีรายได้หัวพี่ก็จะระเบิดอยู่แล้วนะตา
นี่พี่ว่าตาเอาแต่ใจเหรอคะ ถ้าพี่เห็นงานดีกว่าแฟนอะพี่ก็เชิญทำงานจนตายเลย กระเป๋าแค่ใบเดียวอะตาซื้อเองก็ได้
ทำยังไงดีนะ บริษัทถึงได้มีรายได้เข้ามาอีกทาง ทำยังไง ทำยังไงดีทำยังไงดี เชิญครับมา
ท่านประธานคะขออนุญาตทำความสะอาดนะคะ
ครับ
ฮัลโหลลูกแม่ทำงานอยู่ อะไรนะ ให้ซื้อลูกชิ้นทอดไปอีกแล้วเหรอ ได้ได้ได้ เดี๋ยวตอนเย็นแม่ซื้อไปฝากนะจ๊ะกินทุกวันไม่เบื่อเหรอลูก จ้ะจ้ะ ขอโทษด้วยนะคะท่านประธาน
ไม่เป็นไรครับ จริงด้วย ลูกชิ้นทอดไง ไหนๆบริษัทเราก็ขายลูกชิ้นอยู่แล้ว ก็ทอดขายมาซะเองเลย ขอบคุณมากนะครับแม่บ้าน ลูกชิ้นทอดไหมครับสดสะอาดนะครับน้ำจิ้มทำเองด้วยนะ ลูกชิ้นทอดไหมครับ เอ้าคุณแม่บ้านซื้อลูกชิ้นทอดไหมครับ
ท่านประธานนี่
ครับ
ท่านประธานมาทำอะไรตรงนี้คะ
ก็มาหารายได้เข้าบริษัทอีกทางไงครับ
ท่านประธานถึงขั้นมายืนขายลูกชิ้นทอดเองเลยเหรอคะเนี่ย
ทำไมเหรอครับ เป็นประธานแล้วไงครับก็แค่ขายลูกชิ้นทอดเอง ว่าแต่วันนี้ซื้อไหมฮะเห็นลูกชายชอบกินลูกชิ้นทอดทุกวันเลยเนี่ย
ก็ได้ค่ะงั้นฉันเอาอย่างละ2ไม้แล้วกันค่ะ
ได้ครับคุณแม่บ้านเนี่ยเป็นลูกค้าคนแรกของผมเลยนะเดี๋ยวผมแถมให้ อย่างละสองนะครับ
ค่ะ
50 บาทครับ
นี่ค่ะท่านประธาน
ขอบคุณมากครับ ลูกชิ้นทอดไหมครับ ทอดร้อนๆเลยนะ ลูกชิ้นทอดไหมครับ
นี่มันอะไรกันคะ
เอ้าตามาพอดีเลย ลองชิมลูกชิ้นทอดฝีมือพี่ดูไหม
นี่ พี่ตกอับถึงขั้นต้องมาขายลูกชิ้นทอดแล้วเหรอคะ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะตา พี่ก็แค่มาหารายได้เข้าบริษัทอีกทางแค่นั้นเอง
หารายได้ พี่ไม่อายเหรอคะ จากประธานบริษัทมาเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดแบบเนี้ย
ทำไมต้องอายด้วยอ่ะ เป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดแล้วมันยังไงเหรอ พี่ก็แค่ทำอาชีพสุจริตอ่ะ พี่ไม่ได้ทำสิ่งผิดกฎหมายซะหน่อย
พี่ไม่อายอ่ะ แต่ตาอาย ตารับไม่ได้อ่ะที่ต้องมีแฟนเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดแบบเนี้ย อี ฉันไม่เอาด้วยหรอก
นี่ตา ทำไมตาพูดดูถูกอาชีพคนอื่นเขาแบบเนี้ย พี่ผิดหวังในตัวตามากเลย ที่ตาพูดแบบเนี้ย
ฉันก็ผิดหวังในตัวพี่เหมือนกัน พี่เลือกเอานะ ว่าจะเลิกขายไอ้ลูกชิ้นทอดกระจอกกระจอกเนี่ยกับเลิกกับฉัน
พี่ว่า พี่คงต้องเลิกกับตาแล้วล่ะ
พี่ว่าอะไรนะ พี่เลือกไอ้ลูกชิ้นทอดนี่แทนที่จะเลือกฉันเหรอ ได้
เฮ้ยตาหยุดตา ทำไมทำแบบเนี้ย ตารู้ไหมที่ตาทำแบบเนี้ย มันยิ่งทำให้พี่คิดถูกนะที่พี่เลิกกับตา
ได้ เลิกก็เลิก ฉันก็ไม่อยากคบไอ้พ่อค้าลูกชิ้นทอดกระจอกกระจอกแบบพี่เหมือนกัน อย่างฉันน่ะ หาแฟนใหม่รวยๆได้อยู่แล้ว เชิญอยู่ไปเถอะ
20 บาทครับ ขอบคุณครับ ลูกชิ้นทอดไหมครับ
ท่านประธานคะ
ครับผม
ลูกชิ้นที่ซื้อไปเมื่อวานอะลูกชายฉันบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ
จริงเหรอครับ
เดี๋ยวตอนเย็นฉันมาอุดหนุนใหม่นะคะ
ได้ครับผม
งั้นฉันขอตัวเข้าไปทำงานก่อนนะคะ
ครับ <sighs> ลูกชิ้นทอดครับผม ลูกชิ้นทอดไหมครับ น้ำจิ้มทำเองเลยนะ ลูกชิ้นทอดครับ น้ำจิ้มทำเองนะครับ
อืม อ่าดิฉันเอาอันนี้สองไม้ค่ะแล้วก็อันนี้สองไม้แล้วก็อันนี้สองไม้ค่ะ
ได้ครับ สักครู่นะครับ
ค่ะ
30 บาทครับ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ อ่ะนี่ค่ะ
สักครู่นะครับ
ค่ะ
เงินทอน20 บาทครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
หืม คุณคะ เอาจริงๆนะคะฉันไม่เคยกินน้ำจิ้มลูกชิ้นที่ไหนที่มันอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะในชีวิตเนี้ย โทษทีนะคะคุณไปซื้อน้ำจิ้มมาจากไหนเหรอคะ
อ๋อผมทำเองนะครับ พอดีมันเป็นสูตรที่คุณย่าเคยสอนผมไว้ผมเลยเอาลองมาทำดูอะครับ
จริงหรือเปล่าคะ
ครับ
โห คุณคะมันสามารถนำไปทำผลิตขายได้เลยนะคะเนี่ยมันอร่อยขนาดเนี้ย แล้วว่าแต่คุณไปรับลูกชิ้นพวกนี้มาจากไหนเหรอคะ
อ๋อมันเป็นลูกชิ้นจากบริษัทผมเองครับ
อ้าวเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าคุณไม่ใช่พ่อค้าลูกชิ้นอย่างเดียวเหรอคะ
ผมเป็นพ่อค้าลูกชิ้นครับ แล้วผมก็เป็นประธานบริษัทด้วย คืองี้นะครับ ตอนนี้บริษัทของผมกำลังขาดทุนนะครับ ผมเลยหาวิธีที่จะหารายได้เข้าบริษัทอีกทางหนึ่ง ก็เลยเอาลูกชิ้นที่มีแล้วก็สูตรน้ำจิ้มของคุณย่ามาทำลูกชิ้นทอดขายนะครับ
อืม <laughs> นี่ คุณทำฉันอึ้งเลยนะคะเนี่ย <laughs> ไม่อยากเชื่อเลยอะว่า ประธานบริษัทจะ ยอมลงมาตากแดดหน้าดำขายลูกชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะให้ผมทำยังไงได้ล่ะครับ ก็ผมยังมีลูกน้องอีกหลายชีวิตที่ต้องดูแลเลยยิ่งสถานการณ์เป็นแบบนี้ด้วย ทำอะไรได้ก็ต้องทำไปก่อนแหละครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจนจริงไหมครับ
ค่ะ โทษนะคะ คือ คุณมีของดีอยู่ในมือขนาดเนี้ยทำไมคุณไม่ลองทำเงินจากมันดูล่ะคะ
หมายความว่าไงเหรอครับ
ก็ไอ้น้ำจิ้มของคุณนี่ไงคะ ดิฉันเชื่อว่าคุณอะผลิตขายได้แน่นอนค่ะ
ผมก็ อยากจะลองทำดูนะครับ แต่ ตอนนี้บริษัทของผมกำลังขาดทุนนะครับ ก็เลยไม่มีต้นทุน อ๋ออีกอย่าง ตอนนี้คงไม่มีใครอยากจะร่วมลงทุนกับบริษัทที่ขาดทุนอย่างบริษัทผมหรอกครับ
อืม ใครบอกคุณล่ะคะ <coughs> ฉันนี่ไงคะ นี่นามบัตรฉันค่ะ ดิฉันเป็นนักลงทุนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจเนี่ยดิฉันยินดีช่วยคุณเต็มที่เลยค่ะ
จริงเหรอครับ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับผลกำไร 20 ล้านภายใน 3 เดือน
ผมต้องขอบคุณคุณดาวมากนะครับ ที่มอบโอกาสให้กับผม ทำให้ผมกลับมายืนได้อีกครั้งครับ
ฉันทำธุรกิจมานะคะ ฉันมองไม่พลาดหรอกค่ะ ฉันบอกคุณแล้วว่าน้ำจิ้มของคุณอ่ะมันขายได้จริง
ครับ ถ้าวันนั้นผมไม่ตัดสินใจไปเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นทอด ผมก็คงไม่เจอคุณ แล้วก็คงไม่มีวันนี้ครับ
ๆ <laughs> มันเป็นเพราะว่าคุณอ่ะไม่ดูถูกตัวเองในยามที่ตกต่ำแล้วคุณก็ไม่ดูถูกอาชีพของตัวเอง คุณก็เลยไม่เคยตกต่ำเลยยังไงล่ะคะ ฉันประทับใจมากนะคะที่ประธานบริษัทอย่างคุณอ่ะเป็นคนแบบนี้ <laughs> ถ้ายังไงหมดธุระแล้วดิฉันต้องขอตัวก่อนนะคะพอดีมีประชุมต่อนะคะ
อ๋อโชคดีนะครับ
ค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานนะคะ
ครับยินดีเช่นกันครับ เชิญครับ ตา
ที่รัก ตามมาขอโทษอ่ะเรากลับมาคืนดีกันได้ไหม
เรื่องระหว่างเรา มันจบไปตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะตา
ตารู้ค่ะแต่ว่าที่รักก็ยังมีเยื่อใยให้ตาอยู่ใช่ไหมคะ
ตาเลือกที่จะทิ้งพี่ ในวันที่พี่ไม่เหลืออะไรเลย แทนที่ตาจะอยู่ข้างๆพี่ แต่พอพี่กลับมาได้ดีอีกครั้ง ตาก็จะกลับมาขอให้พี่คืนดีให้ ถ้าพี่กลับไปอะตา พี่คงเป็นผู้ชายที่โง่ที่สุดในโลกแล้วล่ะ
แต่ที่รัก
อย่าเรียกพี่อย่างนั้นดีกว่า พี่ฟังแล้วพี่จักจี้อะ
แล้วนี่พี่จะไปไหนอะคะ
พี่จะไปขายลูกชิ้น ส่วนตาก็ มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นแล้วกันเนาะ